ในตอนนี้หวานใจของคุณกำลังรู้สึกยังไงกับความรักครั้งนี้นะคะ เขารู้สึกอึดอัดและรำคาญไหมกับการที่คุณคอยบอกรัก คอยดูแล คอยเอาใจใส่ คอย support หรือว่าเขารู้สึก appreciate รู้สึกดีกับมันนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะให้ไพ่ลองมาเล่าเรื่องราวกันนะคะ เส้นทางหัวใจของใครบางคนค่ะ คนรักของคุณกำลังรู้สึกยังไงกับสิ่งที่คุณคอยทุ่มเทใส่ใจ และ protect เขาอยู่ตลอดเวลา เขารับรู้ถึงความตั้งใจรักของคุณมากแค่ไหน เขาอยากบอกอะไรกับคุณค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องของเราด้วยเนาะ ท่านใดก็ตามที่เข้ามาเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามกดถูกใจกดเป็นทุกคลิปนี้เป็นรายการโปรดค่ะ หรือถ้าคุณมองว่าพลังงานไพ่กองนี้ตรงกับสถานการณ์ที่คุณเจออยู่นะคะ ก็สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายกันเข้ามาได้เลย แต่ถ้าคุณมองว่านี่อาจจะยังไม่ใช่ energy หรือพลังงานของคุณปัดคลิปนี้ทิ้งไปค่ะ ไม่ต้องเก็บมาใส่ใจ มาดูกันนะคะ จริงๆแล้วหวานใจของคุณ เขากำลังรู้สึกยังไงกับความรักและเส้นทางหัวใจที่คุณมอบให้ค่ะ มาดูกันนะ ในตอนนี้เขารู้สึกยังไงเรื่องของคุณ เขา appreciate เขารู้สึกดีกับมันมากน้อยแค่ไหนนะคะ มาดูกันเนาะ ใบแรกนะคะ ได้พลังงานของ Page of the Pentacles ใบที่สองนะคะ ได้พลังงานของ The Sun นะคะ ได้ Energy ของ The World ด้วย ว้าว และได้พลังงานของไพ่สิบเหรียญนะคะ ว้าว คุณลูกดวงเป็นคนที่รักและเปย์นะคะเนี่ย รักแล้วทุ่มเทนะ ดูแลทุกๆอย่าง เอาใจใส่ทุกๆอย่าง เขารู้สึกว่าคุณเป็น คุณเป็นคนที่แบบให้เรื่องของเขาเป็นอันดับหนึ่งในชีวิตเสมอเลยนะ จะไปกินข้าวจะไปเที่ยวหรือทำอะไรก็แล้วแต่ ตัวของคุณอาจจะเป็นคนที่ใส่ใจทุกๆมิติทุกความคิดของเขาเลยนะคะ คุณอาจจะไม่ได้รักหรือสนใจแค่เขานะ แต่คุณอาจจะสนใจบริวารคนรอบข้างคนในครอบครัวและธรรมชาติที่เขาเป็นนะ จากสิ่งที่แม่หมอมองเห็นนะคะ เหมือนคนคนนี้เขารับสิ่งดีๆที่คุณทำให้ด้วยหัวใจที่เขารู้สึกว่ามันเป็นความบริสุทธิ์นะ แล้วก็เขารู้สึกว่าการมีคุณเข้ามาในชีวิตอะมันเป็นสีสัน มันเป็นพลังงานใหม่ๆที่เขาอาจจะไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะคะ เขารู้สึกว่าคุณมาเปลี่ยนแปลงโลกของเขาไปเนาะ ทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้เจอกับเส้นทางอะไรบางอย่างใหม่ๆ ซึ่งมันเป็นพลังงานและความรักที่มั่นคง เป็นพลังงานความรักที่ชัดเจน ในบางคนเนี่ยอาจจะเป็นความรักที่แบบเหมือนเข้ามาเปลี่ยนแปลงทางด้านการเงิน หรือนะคะ ความมั่นคงทางด้านจิตใจของเขาไปด้วยนั่นเองเนาะ การมาถึงของคุณเนี่ยคุณอาจจะดูแลทั้งข้าวปลาอาหารหยูกยาการดูแลทุกสิ่ง everything จริงกับเบลนะคะ คุณอาจจะพาเขาเปิดโลกได้ไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆที่เขายังไม่เคยได้ไปเลย หรือไม่เคยได้เจอสิ่งนี้เลย มัน Amazing มากๆนะคะ สังเกตจากพลังงานของ The Sun นะคะ แล้วก็ได้พลังงานของ The World มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะคะ ว่าคุณกำลังอาจจะคบกับใครบางคน ซึ่งเป็นความรัก ซึ่งอาจจะเป็นรักทางไกลก็ได้ คุณกับเขาอาจจะอยู่กันคนละจังหวัด คนละประเทศ คนละพื้นที่นะคะ อยู่กันคนละเขต หรืออาจจะยังเป็นความสัมพันธ์แบบไปมาหาสู่กันเนาะ ถามว่าเขารู้สึกยังไง แม่หมอมองว่าเขารู้สึกดี กับในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณมาเปลี่ยนแปลงทำให้โลกมันสดใสมากขึ้นเนาะ แล้วเขาก็รู้สึกถึงความมั่นคงอะไรบางอย่างจากคุณนะ เขารับรู้ได้ว่าคุณแบบเหมือนเก็บ detail อะใส่ใจในทุกๆรายละเอียดเลย แล้วก็เราอะจะเป็นเดือดเป็นร้อนกับการไม่กินข้าวกับการที่เขาเจ็บป่วย เราจะเดือดร้อนกับการที่ตัวของเขาอาจจะเจอปัญหาหรืออุปสรรคอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆ ตัวของคุณอะจะพยายามเข้าไปแทรกแซง เข้าไปเปลี่ยนแปลง หรือเข้าไปปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะคะ อันเนี้ยมองว่าเป็นไปได้ค่ะ ทีนี้มาดูกันนะคะ มันจะเป็นยังไงต่อไปเนาะ อืม The Magician นะ เขามองว่าคุณลูกดวงเป็นคนเก่งมากนะคะ เราเป็นคนที่ถนัดแล้วก็อาจจะมีความรู้หลากหลายเนาะ รวมไปถึงเขารู้สึกว่าเรากับเขามันมีเคมีอะไรบางอย่างที่สามารถเข้ากันได้เป็นอย่างดีค่ะ Two of the Pentacles นะคะ ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่แม่หมอมองว่าเขาเรียนรู้ที่จะปรับตัวเข้าหาคุณ เขาเรียนรู้ที่จะรับมือในสิ่งต่างๆที่เป็นคุณ เขาเรียนรู้ที่เขาจะโอบล้อโอบรับนะคะ และเขาเข้าใจในการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้น แม่หมอรู้สึกว่าเขาไม่ได้อึดอัดเลยอะ แต่คือเขาเรียนรู้ได้ว่าจริงๆอะสิ่งที่คุณทำก็คือมันเป็น มันเป็นนิสัยของคุณ มันเป็นพื้นฐานของคุณ หรือมันเป็นตัวตนของคุณจริงๆ คุณอาจจะเป็นคนที่คิดยังไงก็พูดอย่างนั้น รู้สึกยังไงก็สื่อสารออกไปแบบนั้น จึงทำให้ตัวของเขาอะรู้สึกได้ว่าเขาไม่ได้อึดอัดกับสิ่งที่คุณเป็น แล้วก็ไม่ได้หนักใจกับอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นนี้สักเท่าไหร่นั่นเองนะคะ The Strength นะคะ เขามองว่าสิ่งที่คุณทำให้อะมันคือแบบสิ่งที่เข้มแข็ง แล้วก็ตัวของคุณอะเหมือนมีความจริงจัง คุณพยายามที่จะดูแลทุกๆอย่างในความสัมพันธ์นี้ คุณเป็นคนที่ใส่ใจนะคะ แม่หมอมองว่าพลังงานของความรักของคนที่เปิดมาเจอคลิปนี้ มันเป็น energy ของความรักที่ ตัวของคุณลูกดวงอะคือแบบรักใครแล้วทุ่มแบบหมดหน้าตักทุ่มเทจริงๆจังๆ แล้วก็ตัวของเราอะอาจจะเป็นคนที่รักใครถ้าได้มอบหัวใจให้แล้วอะคุณทุ่มสุดๆนะคะ แล้วก็คุณจะพยายามทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อประคองความรักของคุณ ดังนั้นคนรักของคุณเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาแค่ต้องปรับตัวนะ ปรับตัวในการเข้าหาคุณเปิดใจในการพูดคุยในบางสิ่งบางอย่าง เท่านี้ก็เพียงพอค่ะ ว้าว ได้ไพ่ที่เป็น topic ด้วยนะคะ หกถ้วยนะคะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับในความสัมพันธ์นี้ แม่หมอมองว่าเจ้าตัวเขารู้สึกว่าเขามีความสุขกับความรักที่คุณทุ่มเท เขาได้รับพลังงานของคุณอย่างเต็มเปี่ยมนะคะ เมื่อเขาเรียนรู้ที่จะเป็นผู้รับ เขาก็มีความคิดที่เขาจะเป็นคนที่ให้คุณกลับเหมือนกันนะ ดังนั้นจากพลังงานที่เกิดขึ้นนะคะ แม่หมอจึงมองว่าคนคนนี้เขามองคุณในแง่ที่ดีเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเขาได้รับความรักได้รับหัวใจของคุณแล้ว เขาเรียนรู้ที่จะส่งต่อมันให้กับคุณด้วยเช่นกัน วันนี้คุณทำดีกับเขา เขาก็จะทำดีกับคุณ วันนี้คุณบอกรักเขา เขาก็จะทุ่มเทในการรักและดูแลคุณลูกดวงเช่นกันค่ะ นี่คือพลังงานสำหรับในวันนี้นั่นเองนะคะ ถ้าคุณลูกดวงรู้สึกว่าพลังงานนี้และ energy นี้เป็นของคุณ พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานดีๆไปได้เลยค่ะ เขาไม่ได้อึดอัดนะคะ เขาดีใจที่มีคุณเข้ามา และเขาเรียนรู้ที่จะปรับตัวเพื่ออยู่ในความรักครั้งนี้ต่อไปค่ะ หรือสำหรับท่านใดนะคะ อยากเช็คดวงส่วนตัวจังเลยเนาะ อยากรู้จังเลยว่าในตอนนี้คนรักกำลังรู้สึกยังไงกับความรัก ที่เราได้ทุ่มเทให้ เขาอึดอัดใจไหม มีโอกาสไปต่อได้มากกว่านี้ไหม แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร ก็สามารถสอบถามรายละเอียดในการดูดวงเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ เข้ามาได้เลยเนาะ มีทั้งแบบพิมพ์และแบบโทรให้เลือกนะคะ ขออวยพรให้ทุกท่านได้เจอกับเส้นทางความรักที่ดีค่ะ